ความเชื่อความศรัทธาชาวอีสาน มีมานานคือพญานาคต่างนับถือ พญาศรีสัตตนาคราชที่เลื่องลือ แหล่งขึ้นชื่ออันลือเลื่องเมืองนครพนม
และตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดนครพนมสำหรับสมหวังออนทัวร์ซีซั่นนี้นะครับจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปติดตามชมกันเลยไป สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะต้ามากับรถคู่ใจตอนแรกนะผมว่าจะไปเอา BM มาขับแต่บังเอิญว่าสปอนเซอร์ยังไม่ค่อยเข้านะครับก็เลยได้ BMX มาขับแทนก่อนนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไว้สปอนเซอร์เข้าเมื่อไหร่ผมจะไปซื้อ BM มาขับออกรายการนะครับ <laughs> และสำหรับวันนี้นะครับสมหวังออนทัวร์ซีซั่น2ต้าพาทุกคนมาอยู่ที่ณหน้าลานพญาศรีสัตตนาคราชครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับใครที่เป็นสายมูเตลูสายโชคลาภสายหวยสายขอพรต้องไม่พลาดที่นี่นะครับ และตอนนี้นะครับต้าพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงบอกเลยว่าเป็นแม่น้ำที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับแล้วฝั่งนู้นมองถัดไปนะฮะนั่นคือพี่น้องชาวลาวซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะครับแน่นอนครับเรามาอยู่ริมฝั่งน้ำโขงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะครับสถานที่ที่มีมนต์ขลังขนาดนี้ก็ต้องหนีไม่พ้นเรื่องของพญานาคเขาบอกว่าพญาศรีสัตตนาคราชองค์นี้นะครับมีขนาดใหญ่หล่อด้วยทองเหลืองที่มีน้ำหนักกว่า 9,000 กิโลกรัมเป็นพญานาคที่ขดหางมี7 เศียรนะฮะแล้วก็สามารถพ่นน้ำได้ด้วยนะครับเขาสร้างเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเมืองหรือว่าจังหวัดนครพนมนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับต้าจะพาทุกคนมาไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชนะฮะเอาเป็นว่าก่อนที่จะเข้าไปไหว้พ่อปู่เราก็ต้องไปบูชาเครื่องไหว้สักการะกันก่อนโอเคไป จะบอกว่าใครที่ไม่สะดวกนะครับที่จะเตรียมเครื่องไหว้บูชาองค์พ่อปู่มานะครับณสถานที่แห่งนี้เขามีให้ทุกคนนะครับได้เช่าหรือว่าบูชากันนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยนะครับสำหรับดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยสามารถทำบุญตามกำลังศรัทธานะฮะและส่วนถ้าจะเป็นในเรื่องของบายศรีเนี่ยเราก็สามารถมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้นะครับวันนี้ต้าจะเช่านะครับบายศรีชุดใหญ่กันเลยทีเดียวนะฮะ และตอนนี้นะครับต้าก็ได้เครื่องไหว้สักการะบูชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีใบสีนะฮะขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีนะครับธูป9ดอกเทียน2เล่มนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้พร้อมๆกันเลยครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดเต็มๆให้กับพ่อปู่เลยนะครับวันนี้นานๆเรามาทีนะฮะณขณะตอนที่ต้ากำลังจะทำพิธีไหว้รู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือว่าพระพิรุณจะลงมาโปรยน้ำมนต์ให้เรา และด้านนี้นะครับคือคำบูชาองค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับท่านใดที่สวดไม่เป็นไม่ต้องพะวงไม่ต้องกังวลนะฮะจุดนี้เรามีคำบูชาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย เขาบอกว่าองค์พญาศรีสัตตนาคราชองค์นี้นะครับใช้เวลาในการสร้างเนี่ยเกือบ 5 ปีเลยนะครับระยะเวลาเนี่ยนานมากๆนะครับแล้วเขาบอกว่าอภินิหารของท่านเนี่ยครับวันที่เขานำรถบรรทุกองค์พญาศรีสัตตนาคราชมาสถานที่แห่งนี้นะครับเขาบอกว่าเกิดอภินิหารนะก็คือมีประชาชนนะครับเป็นจำนวนมากเดินทางมาต้อนรับองค์พญาศรีสัตตนาคราชโดยไม่ได้นัดหมายนะครับคือเต็มท้องถนนเลยนะฮะและที่สำคัญเขาบอกว่าในเวลา 3:39 น.เนี่ยนะฮะตอนที่องค์พญาศรีสัตตนาคราชมาถึงเนี่ยมีฝูงนกนะครับเป็นจำนวนมากครับมาบินวนอยู่บริเวณแถวนี้และส่งเสียงร้องดังมากทำให้ประชาชนแถวนี้คือตกใจแล้วก็เคารพและศรัทธาในอภินิหารของท่านมากๆเลยนะฮะแล้วคนที่เดินทางมาขอพรกับพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชเนี่ยก็สมหวังกลับไปกันเกือบทุกรายเลยนะครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวต้าจะไปถามคนในพื้นที่นะครับว่าเขามีทริคอะไรในการขอพรให้สมหวังนะฮะไป สวัสดีครับคุณแม่ครับเดี๋ยวต้าขออนุญาตนะครับคุยกับแม่นิดนึงนะ
ค่ะ
ก็อยากจะถามแม่ว่าเวลาผู้คนเขามาขอพรกับพ่อปู่เนี่ยส่วนมากเขามาขอเรื่องอะไรกันนะครับ
โชคลาภค่ะ
โชคลาภครับ
ความสำเร็จสัมฤทธิ์ผลในหน้าที่การงาน
แล้วเวลาที่เขามาขอพรเนี่ยเวลาที่เขาประสบความสำเร็จนะแม่ส่วนมากเขาเอาอะไรมาถวายกันนะ
ไข่
ไข่ต้มเหรอฮะ
ค่ะไข่ต้มนะคะ ก็จะมีใบสี
ใบสี
จะเป็นใบสีจากใบตองสดๆ
แล้วผมเห็นในตามสื่ออะไรเงี้ยเขาแบบมีนางเรืองนางรำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ บางคนบนเขาไว้ ถ้าบนนางรำก็ถวายนางรำนะถ้าเกี่ยวกับอาชีพการงานส่วนมากท่านจะชอบถวายนางรำ
อ๋อ คือถ้า อ๋อ ถ้าท่านขอเกี่ยวกับอาชีพการงานสิ่งที่ต้องแก้บนที่องค์พ่อปู่ชอบก็คือนางรำนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือทริคนะครับเคล็ดลับนะครับก็เอามาบอกต่อกับทุกคนนะฮะใครที่อยากเดินทางมาไหว้ขอพรกับพ่อปู่ก็เรียนเชิญเลยครับตามนี้เลยครับผมแม่บอกเคล็ดลับแล้วนะอ่ะเดี๋ยวแม่เขาจะมีทริควิธีการขอนะฮะยังไงให้สำเร็จด้วย
ค่ะ ค่ะ
แม่เอาหน่อยเอาหน่อย
วิธีการขอนะคะนะโมสามจบแล้วก็กล่าวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำไว้ เมื่ออดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ
ใช่ อืม
ให้กับคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงทั่วสากลพิภพ สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ ผู้ที่สืบทอดโครงการพระพุทธศาสนาครบ 5,000 ปี
ครับ
และผู้ที่ดูแลโครงการพระพุทธศาสนาครบ 5,000 ปี ให้เขาเหล่านี้ได้รับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำเอาไว้
อา
ณ บัดนี้ณเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ถ้าใครที่บนก็จะบอกว่าข้าพเจ้าเอาวาจาสัตย์เป็นที่ตั้ง
ครับ
เพราะพญานาคจะถือเอาวาจาสัตย์เป็นที่ตั้งเป็นที่หนึ่งค่ะ
ครับ แล้วนี่คือทริคเคล็ดลับที่แบบว่า หาน้อยมากที่คนจะรู้ได้ถึงขนาดนี้นะครับก็ใครที่ดู EP นี้นะครับบอกเลยว่า คุณโชคดีมากๆที่ได้เคล็ดลับทริคดีๆแบบนี้จากคุณแม่นะครับซึ่งเป็นคนในพื้นที่นะครับก็พูดง่ายๆว่าก่อนที่เราจะขอพรจากท่านเราก็แค่ส่งบุญส่งบารมีที่เราเคยทำมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะใช่
ให้กับพระองค์ให้ท่านได้มีญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อจะได้มีญาณบารมีมาปกปักรักษาคุ้มครองเราหรือมาอวยพรให้กับเรานั่นเองใช่ไหมฮะแม่
ต้องค่ะ
เย้ วันนี้นะครับต้าก็ขอบคุณแม่มากๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่แม่พูดมาวันนี้นะฮะน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับที่เลื่อมใสศรัทธาในพ่อปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีและก็สมหวังในทุกๆเรื่องเลยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสมหวังนะครับออนทัวร์ซีซั่น2ที่ FINFIN Channel แอป BUGABOO.TV นะครับสำหรับวันนี้ bye bye จ้า ได้แค่มองใส่มองในทั้งป่าใส่ใจอ้ายหน่อยนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้ามาหักกัน